เธอนั้นไปไหน I got โอ้ย นานผมวะ
ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้
นานผมวะ
ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้
ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้
ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้ โอ้ยไม่ไหวแล้ว ปกติแบบเสียงเป็นคนผู้ชายเลย แบบโอ้เสียงแบบมาตอนนี้แบบเสียงมันคล้ายๆตุ๊ด แต่ดัดเสียงก็ไม่ได้แหละแต่ถ้าเกิดดัดเสียง
สวัสดีค่ะ
โอ้ยทำไมแบบนี้ โอ้ยขำ ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้ โอ้ย โอ้ยตายแล้ว
ไม่ได้แบบนี้
โอ้ยขำ ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้ โอ้ย โอ้ยตายแล้ว โอ้ยทำไมเสียงเป็นแบบนี้วะเสียงมันแบบถ้าเกิดได้ฟังเสียงจริงๆเสียงเราโคตรแม่เลย ถ้าเกิดตอนเนี้ย โอ้ โอ้ยตายแล้ว ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้ ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้วะ ทำไมเสียงกูเป็นแบบนี้ โอ้ย ไม่เสียงกู ถ้าเสียงกูปกติก็มา โอ้ยกูเจ็บคอ เสียงไม่ว่าเสียงจริงๆมันโคตรแม่เลย โอ้ยไม่ทุเรศเว้ย ไม่ทุเรศ โคตรทุเรศเลย ทำไมมันทุเรศอย่างนี้ โอ้ยทำไม โอ้ย
ไม่ทุเรศ
นะคะ วันนี้ก็จะมาไม่พูดค่ะแล้วแม่งโอ้ พูดค่ะแล้วแบบ เหมือนเกมมาพูด มันยิ่งกว่าเกย์อีกว่ะ เปิดเพลงฟังชิวๆ อย่าไปคิดมาก จะมีเสียงแบบนี้ โอ้ย เสียง
เฮ้ยเธอทำไมตัวเธอถึงดำดำ
ที่เจอเธอถึงดำดำ เออแม่งาม
โอ้แม่งามคำจำเป็นดินสอขนาดสองบีหน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี
ก็ขนาดสอง
จอแบนอย่างนี้หมอเกาหลีก็ไม่รับผ่านต้นแขนก็จัดว่าใหญ่ผู้หญิงอะไรขาโต
จอแดงยาก หมอ ก็ ว่า ใครที่
ใครทำให้เธอโมโหต้องคอหักตายไม่รู้น้ำหนักเท่า
ตา เท่า
ไรกล้าชั่งให้ดูไหม
ไม้
เธอเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ไม่เห็นจะมีอะไรสวยเลย แต่ดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจะน่ารักไปไหนอยากจะได้อย่างดี
อ๋อ
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
โอเคสนิท
เฮ้ยเธอที่ฉันปากเสียเสมอมา รู้ไว้เธอนะเพียงเรียกร้องให้เธอสนใจก็ไม่รู้จะเริ่มที่โดยคำพูดใด
ไม่ว่า ร้องเธอสนใจ
ที่ล้อเลียนไป
ที่มาเรียนไป
จริงๆแล้วมันคลั่งไคล้เธอน่ารักตอนเธอพูดจาลึกซึ้งถ้าเป็นเรื่องใจ
ไว้
เธอมองอะไรอะไรด้วยความอ่อนโยนไม่สมบูรณ์แต่สมดุล
ได้ด้วยความอ่อนโยน โอเคมาเล่นเกมดีกว่าว่างแล้ว
เห็นภาพรวมเธอแล้วโดน รู้ไหมใจฉันดวงนี้มันสับสน
โอ้ย เอา เอา เอาอะไร
หลงไหลเธอจนหมดใจแล้วเออ
อ้าว
พอดูรวมๆแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาขานฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจนน่ารักไปไหนอยากจะได้อย่างดี ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
เออ อ้าวโอเค เฮ้ย พอ ทำไมเสียงมันเป็นแบบนี้วะ น่าจะเพราะว่าไม่สบายแล้วก็เจ็บคอนั่นแหละน่าจะใช่ด้วย
มันทำไมมันทำไมมันทำไมดำดำทำไมแบดแบดทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบดแบดทำไมแขนใหญ่คนอะไรขาโตมันทำไมดำดำทำไมแบดแบดทำไมแขนใจคนอะไรขาโตแล้วทำไมมันทำไมมันทำไมมันทำไม
เออ เอออยากเล่นเกม อะไรคะโต ไป ฟ้าโทน ทำไมทำไม
แล้วทำไมแล้วทำไมพอดูรวมรวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกินไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์มากมายจนน่ารักไปไหน
ทำไม
อยากจะได้อยากดี ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
เสียงแบบเล็กชิบหายเลย โอ้ย ตอนนี้ใครดูอยู่บ้างยกมือขึ้น ไม่รู้ค่ะ เรามาเล่นเกมดีกว่านี่ไง เล่นเกมดีกว่าอยากเป็นซีเรียล
ยิ่งดูยิ่งมีเสน่ห์
ซีเรียลซีเรียล ว้า ยาวเดี๋ยว โอ้ยโอเค ปิดเพลงก่อน เดี๋ยวปิดเพลง
เธอวาดเรา
โอเคมาเราจะมาเริ่มเล่นเกมกันเลยนะครับ จะเริ่มฟินแบบโอเค อันนี้ก็เซิร์ฟเก่านะครับ ตอนนี้วิธีเดินโอเคจำได้อยู่เหมือนเดิม อะไรเป็นสาวน้องจอ ว่าเราเป็นผู้ชายนะคะเราแบบเอาแบบเผือกเล่น <laughs> บอกตรงๆเลยว่าเอาแบบเผือกเล่น อ่ะ เอาอันนี้ไว้ข้างบน โอเค ก็ไม่ค่อยมีเสียงนะคะ ก็ใครที่เจ็บคอก็น่าจะ นะสงสารหน่อย ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยสบาย <laughs> เสียงอะไร ช่วงนี้นะคะไม่สบายไม่ มันเจ็บคอมันไม่ค่อยดี มันเจ็บคอมากๆแบบไม่สบายหนัก หนัก โคตรหนัก คือแบบวันนี้ก็อยู่ในห้องเรียนก็แบบคือแค่อาการแค่นี้กูก็หนักแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ เอาปลูกตรงนี้ ปลูกไม่ได้หรอ มีเสน่ห์อ๋อมันปลูกได้ ปลูกไปแถวนี้แหละอ๋อ ยังไม่มืดแล้วก็ไปไหนได้อยู่ อะไรมันจะอุ้ย เห็นปะเห็นไหม ไม่คิดเกิดอะไร ไม่คิดเกิดอะไร คืออะไรครับ มันคืออะไรเป็นควาย อุ้ยอุ้ยเฮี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 ย เมื่อกี้เฮียไม่ใช่ เราหาไม้ไม่ค่อยได้เลยอะ ตอนนี้มันไม่มีไม้แล้ว ไม้หาย ไม้หาย หาย อุ้ยเราเห็นอะไรอุ้ย เรารีบเก็บแล้วเราก็รีบไปดีกว่า มันสยอง โอเคตอนนี้ใครพิมพ์อะไรมาก็ไม่เห็นค่ะ เอาขี้เกียจดู โอเคไปต่อ โอ้เจ็บคอ ไม่คิดว่าจะเจ็บคอ อะไรขนาดนี้ อะไรอ่ะ มันคืออะไรไปใส่พุง มันคืออะไรอ๋อ อ้าว หนีเลย เดี๋ยวเลย เราก็แค่หาของกิน แล้วก็เก็บนู่นเก็บนี่ไปเรื่อยๆ เก็บให้มันแบบพอใช้อ่ะ อุ้ยเชี่ยนกนกนก นก โอ้โห ถามเสียงมันว่ะ ไม่เคยขำเสียงตัวเองบ้าง ไม่เคยขำเสียงตัวเองบ้างเลยหรอวะ โอเคไปต่อ มันคืออะไรอ๋อ มันคืออะไร ว่าสิ มันพอโง่ คำแค่นี้เดียวก็ไม่รู้ละ คืออะไรหรอ ไม่รู้ ไม่ต้องให้รู้ไหม มันเหมือนกบเลยอ่ะ หินมันเหมือนกบเลย ตอนนี้ก็ดูสยองแล้วเฮ้ยกลับดีกว่าวาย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 อินวิเตอร์ดีกว่า เฮ้ยกลับกลับดีกว่า กลับ กลับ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 เป็นเป็ดเป็นเป็ดแล้วเนี่ยกลับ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  โอเคเจ็บคอ โอเค โอ้ย ไม่ค่อยสบายอะไร คือแบบไม่สบายแล้วคือว่ากันเลยจ้ะ แล้วไม่มีคนดูเลยคนดูเห็นกูบ้าปะเนี่ย คนดูแบบ เฮ้ยเฮียนี่บ้าไอ้เฮียนี่มาแชร์ตีมันบ้า จะมืดแล้ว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  จะมืดแล้วจะมืดแล้วจะมืดแล้ว ไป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  มันต้องมีไหม ไม่มีอ่ะ มันต้องเอาหินอีกเหรอ แล้วจะไม่ โอเค เอาแถว ไม่ต้องใกล้ไม่ ตรงนี้สิ ให้ดีได้ โอเค โอเค อ่ะ ทำไงต่อ เมื่อกี้ไปเก็บหินมา เราอยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไรวะ แล้วเราค่อยไปดูไปทำ อยากรู้มันคืออะไรเฉยๆตอนนี้มีไม้อยู่ เฮ้ยเดี๋ยวกินก่อน กินเนี่ยเอ้ามันลดอ่ะ อ๋อ เราใส่ต้องไปหาอะไรกินอีกแล้วแหละ เพราะว่ามัน หมดแล้วของกินหมด โอเคระหว่างนั้นเราก็รอแล้วก็ เก็บอะไรไปเรื่อยก่อน แล้วก็ไปเก็บอะไรมาก แล้วทำไมเสียง มันของเสียงตัวเองอ่ะ ความเสียงตัวเองไม่ได้ของเสียงใครเลย บางทีก็แบบของเสียงคนอื่นบ้างอะไรบ้างก็ไม่ดูตัวเองบ้างเลยพอดัดเสียงแล้วมันก็จะเป็นปกติ อันนี้ก็จะมีคนเห็นว่าไม่เป็นเลยบางแย่จริง อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เป็นผู้หญิงแท้ นะก็เสียงเพี้ยนนี่แหละเสียง ว่าโคตรแมนเลย เสียงมันโคตรแมนเลย ระหว่างนั้นเราก็หลอก ไป เจอไปไป ไปแต่มาไป โอ้ my god ไอ้มัน What is that? What is that? เอา เลย เอาเลย ไอ้เหี้ย ฆ่าฉันบาย เอามันเลย เอาเลยเอามัน เอามันเลย โอ้ยโอ้เสียง นี่โอ้โคตรน่ากลัวเลย โอ้ยว่าจะไปหมดแล้วกัน โอเคนะคะ เพราะว่าเราก็จะเล่นเกมอะไรก็ได้ที่ทำให้เราหัวไม่ร้อน โอ้ใกล้แล้วไปเช้าแล้วโอ้ไม่เช้าน้อยไปเช้าแล้วโอ้โห ไอ้เสียงกูขำ ไอ้เสียงกูโคตรน่ากลัวเลย แอก แอก อ๋ออ๋อ ต่อไปอย่างที่เป็น มาแล้วบูลูบูลู มันคืออะไรวะ ยัง จะสับสน อย่าไม่แต่คิด มันคืออะไรวะ เสียงพวกโอ้โหเสียงกูทุเรศมาก เสียงแบบ เสียงมันเหมือนตุ๊ดอะเอาจริงๆ คือแบบจะแมนก็แมนจะแบบตุ๊ดก็ตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ย โอเค เสียงมันเป็นแบบนี้ต้องเข้าใจกันอะ แบบเจ็บคอแบบ มาดำตำตำตาดำตำ ตาราดาตาดำดำเฮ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  ไปหาหินดีกว่ามึงเดินสิเว้ย อ๋อ ตัวเอสมันเดินไม่ค่อยได้ เจ็บคอ ฉันเดินต่อไปอย่ามัวแต่สับสน จงเดินต่อไป อย่ามัวแต่ป่วยตกใจกับ อย่าคิดอะไรมากมายไปกว่านั้น จะคิดดูแล้ว มันจะเป็นทาง ไม่ ก็ให้มีแต่ดี เราก็เก็บหินแบบนี้ต่อไปเรื่อยเรื่อย จะเป็นแบบนี้ ก็เก็บหินไม่ใช่ว่าไปแดก คือร้องเพลงนี้อะไรกูเนี่ย แล้วอยากรู้ว่าอันนี้มันคืออะไร ไอ้เนี่ยมันคืออะไร ลองยืนอยู่แค่นั้นนะมันจะเป็น ก็ไม่เป็นอะไรก็ไปต่อ เดินไปเรื่อยๆ จึงเดินต่อไปอย่ามัวแต่สับสน ในทางที่เราต้องไปอยาก จากวันนั้น ที่เราต้องไป มันเวียนหัว กูเนี่ยแหละเวียนหัว กูน่ะเวียนหัวมากกว่าเกมซะอีก เพราะฉะนั้นไอ้เหี้ยเอ้ยรีบกลับดีกว่า เราเดินมาถึงจุดไหน รีบกลับดีกว่า เดี๋ยวไม่จะโดนขาตาย อีกครั้ง มันก็จะชิบหายไปเพราะอีกครั้งนึงไงเฮ้เฮ้กูรีบกลับดีกว่าเย้เย้รีบกลับดีกว่า กูเหมือนคนปัญญาอ่อนมากเลยใช่ไหม เฮีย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 กลับดีกว่า ตอนนี้เขาเหมือนคนปัญญาอ่อนอะ มันเหมือนมากเลย ไม่รู้ เธอทำไมตัวเธอจึงดำดำ โอ้แม่งามคำทำเหมือนดินสอขันมาอีอี หน้าอกหน้าใจก็ดูเหมือนจะไม่มี เอ้ยไม่ใช่หน้าอกหน้าใจ มันใจใหญ่ดี แต่แน่ใจแล้วนะที่มันที่นมใหญ่ไม่ใช่ไขมัน ต้นแขนก็จะบ้าใหญ่ เอ้ยใช่ไหม ใหญ่กว่ารักฮิปโป ไม่เหมือนแม่วัวแบบกำลังคลอดลูกควายอะไรอย่างเงี้ย เหี้ยจังไรเลย โอเคความจังไรก็เริ่มมาแล้ว ไอ้เหี้ยจะพูดอีกแล้วจะพูดอะไรได้วะ ไอ้นี่ก็เหี้ย ไอ้เหี้ยแดกได้ด้วย แต่อาหารมันไม่เพิ่ม อุ้ยเหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ยเฮ้ยเหี้ย เหี้ย เฮ้ยเหี้ยเหี้ย เราอะไรเนี่ย ข้าวอาหาร ข้าวอาหาร เว้ย จะมืออีกแล้วมืออะไรของมึงเนี่ย โอ้ยเหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ย อีห้อยอีรอด โอ้ย อีน้องเนี่ยไม่ใช่ไขมัน แค่เราจะได้ใหญ่ อาชีพหายแล้วไงล่ะ โอ้โหนี่มันนางฟ้านี่หว่าตอนนี้กูเป็นทอมเรียบร้อยนี่มัน นางฟ้า ตอนนี้นั้นชอบผู้หญิงแล้วอย่ามายุ่งกับกูเพราะว่ากูชอบผู้หญิง เพราะกูนั้นชอบผู้หญิงไงล่ะไอ้สัส กูชอบผู้หญิงมากกว่าผู้ชายผู้ชายมันน่า ผู้ชายมันน่ากระทืบไงเธอ ว้าย ไอ้สแตกเลย ไม่ต้องมาเขินมันไม่ใช่เรื่องจริง อันนี้นะมีเสน่ห์มากมายรักเพื่อนควายมองไกลๆเหมือนกันที่ยอด มันมีเสน่ห์ มากมาย เธอน่ารักไปไหน อยากจะได้ แอบกิน ไปแล้ว เหม็นแล้วเหม็นแล้วโอ้ยอะไรวะมันคืออะไร เย่มันคืออะไรว้าไม่เดิน ไม่ใช่อ่ะ คืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไรมันคืออะไร คืออะไรนี่ บอกกูหน่อยกูมาดู วอน ไปดูไปดู โอ้เข้าเองเลยเข้าเองเข้าเองเลยโว้ ไม่ได้เป็นคนบ้า เย่เข้าแม่งเลยเย่ไม่ใช่ ไม่ได้อะไรของกูวันนี้แต่กูแล้วกูยิ่งปัญญาอ่อนอันเนี้ย โอ้ดับไปแล้วโอ้ อาชิบหายอ่ะอีห้อยรอนทำไมไม่ต้องตัด ไม่ต้องมาหมดตอนนี้โอ้ยซ่า วาดว่าจะสักกี่ แมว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 แม่ครับแม่ครับแม่ครับแม่หนูชิบหาย เอ้ย อ้าวเดี๋ยวกูจะหมดแหละ หลอดอาหารจะหมด เอ้ยทำไมอาหารนั้นหมดตอนนี้ เอ้ยมึงอย่าเพิ่งหมดดิ หาอะไรแดกยังไม่ได้เลยกู เธอมีเสน่ห์ มากมาย สำหรับใครไหน ก็ได้แอบติด เธอมีเสน่ห์ เสน่ห์ เย้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮียเฮ้ยกูตกใจ แป๊บนึง มันมีเสน่ห์ มากมาย เอ้ยเสีย เออ เออ อ่า ว้ายน้ำมูกไหล อันนี้ก็เหมือนคนบ้ามากเลยใช่ไหม ว่ากูมา แต่กูเป็นคนบ้าใช่ไหม ตอนนี้กูเหมือนคนบ้า ตอนนี้ค่ะแต่บอรู้บ่ฮู้ได้ บ่ฮู้ได้ทั้งนั้นกะบ่ฮู้ เผาไม่ให้หมด เจอได้เผาเผาแมง โอ้ยเผาให้หมด โอ้ยเย่โอ้ยเยี่ยมยอดกระเทียมดองโอ้ย เดี๋ยวอีกสักแป๊บว่าตอนเช้าแล้วก็ โอเคแล้วก็ปิดรายการเลยเพราะว่าเดี๋ยวต้องไปตอบแชทคนอื่นอีกนะ อ่ะ โอเค หาก็ไปแล้วเด้อ สำหรับตอนนี้ก็บาย ดูเจอกันนะจ๊ะ โอ้ยใจร้าย